สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามการค้าหรือเรื่องอื่นๆหุ้นไทยก็หมดหวังแล้วจริงๆหรือเปล่า
ถ้าไม่มีสงครามการค้า ก็ลงอยู่แล้ว จาก 1,700 ลงมาเมื่อ2 ปีที่แล้วแล้วลงไป 1,270 ทรัมป์ยังไม่มานะก็ไม่ได้มีเรื่องสงครามการค้าก็เนี่ยก็คำตอบแล้วอาฉลาดขึ้นไหม หุ้นไทยขึ้นเพราะวายุภักษ์ไหมก็หลังจากวายุภักษ์มาก็หุ้นไทยก็ลงมาที่เก่า ต่ำกว่าเดิมด้วย3 จุด แสดงว่าหุ้นไทยก็ไม่ได้ขึ้นเพราะ วายุภักษ์ แสดงว่าไม่ใช่ฟันโฟอะ ไม่ใช่เรื่องสงครามการค้าที่เป็นภาพที่เกิดณวันนี้ นะครับแต่สงครามการค้าเนี่ยอาจจะมีผลกระทบทางอ้อม นะแล้วทำให้เอฟเฟกต์ให้ตลาดหุ้นไทยลงมากกว่า ที่ไม่มีสงครามการค้าแต่ยังไงก็ลง แสดงว่าคุณต้องไปหาให้เจอว่าหุ้นไทยมันลงเพราะอะไร
สวัสดีค่ะวันนี้ขออนุญาตคำถามแรกก่อนเลยค่ะในเชิงเทคนิคแล้วหรือว่าในมุมมองของอาจารย์แล้วอะค่ะ SET มีเสี่ยงหลุด 1,300 อีกไหมคะ
พี่บอกก่อนว่าในทฤษฎีของการวิเคราะห์ นะครับหุ้นเนี่ย มันก็มีอยู่ทั้งหมด4เรื่องนะ เรื่องแรกก็คือทฤษฎีปัจจัยพื้นฐาน ก็แยกเป็นภาพของแมคโครที่เราพูดถึงสงครามการค้าเนี่ยก็คือเรื่องของแมคโคร อันที่2ก็คือเรื่องไมโครเกี่ยวกับคุณภาพหุ้นตัว อันนี้เป็นทฤษฎีปัจจัยพื้นฐาน ส่วนทฤษฎีทางด้านเทคนิคนะฮะ อันนี้มันรวมทั้งเรื่องจิตวิทยากับปัจจัยพื้นฐานเข้ามา วิชาที่3ก็เรื่องจิตวิทยา นะครับ ส่วนคำถามว่าสงครามการค้า นะครับมีกระทบกับตลาดหุ้นไทยไหมก็ต้องถือว่า เป็นผลกระทบทางอ้อม ทางด้านพื้นฐาน แต่คำถามเป็นคำถามทางด้านจิตวิทยา เพราะตลาดหุ้นไทยถ้าไม่มีสงครามการค้าก็ลงอยู่แล้ว ตามทฤษฎีปัจจัยพื้นฐาน วิชาสุดท้ายก็คือวิชาฟันโฟมี4วิชา เพราะฉะนั้นในการวิเคราะห์ก็ต้องบอกให้ชัดว่าเรากำลังคุยเรื่องอะไร เรากำลังคุยเรื่องปัจจัยพื้นฐาน เรากำลังคุยเรื่องคอนเทนต์ ที่คนสนใจอยู่ นะ เพื่อความสนุกความมัน หรือเพื่อไปใช้ประโยชน์ ในการลงทุนในตราสารอะไร ตอนนี้เราเหมือนจะมั่วกันหมดนะฮะเอาเรื่องทรัมป์เนี่ยไป เกี่ยวข้องกับเรื่องทองคำยกตัวอย่างนะฮะทรัมป์มาทองจะลงบิตคอยน์จะขึ้นปรากฏว่า ทองขึ้นมาตั้งแต่ยุค นู่นเนี่ย ไบเดนก่อนไบเดนทองก็ขึ้นไปจาก300เหรียญเนี่ย ในขึ้นก็มีลงแต่ในโน้มใหญ่ก็คือเป็นขึ้นนะฮะ ในยุคทรัมป์ทองก็มีลงครับ พอทรัมป์มายุคแรกทองก็ขึ้นครับ นะครับมีทั้งขึ้นมีทั้งลงวันนั้นเนี่ย ไม่เกี่ยวกับยุคอะไร ไม่เกี่ยวกับยุคใคร นะ เพราะว่าทรัมป์ไม่ใช่พระเจ้าจีนไม่ยอม ก็รบกัน นะ แต่ประเทศอื่นอาจจะยอม นะครับเพราะสู้อเมริกาไม่ได้ หรือว่าไปทำผิดกับเขาไว้อย่างเรื่องเม็กซิโกอะไรเงี้ยนะครับหรือทรัมป์ก็แค่เป็นการเป็นพ่อค้าก็แค่ที่คุยกันว่า ก็แค่ขู่ ขู่แล้วไม่ยอม ถ้ายอมก็จบก็ไม่ขึ้นภาษี อันนี้แค่สไตล์ ก็ไม่ใช่ว่าคนเพิ่งรู้ คือรู้มาตั้งแต่คราวที่แล้วแหละนะก็ที่ไม่ให้ความสำคัญอะไร กับแนวโน้มของสิ่งที่เป็นอยู่ในตราสารต่างๆนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องมากำหนดกลยุทธ์ว่าเราหาประโยชน์จากทรัมป์เนี่ยทรัมป์กลับไปกลับมาเนี่ยทวิตเตอร์ไปทวิตเตอร์มาเนี่ย เราจะหาส่วนต่างจากราคาพวกนี้ได้ยังไง เพราะเรารู้อยู่แล้วยังไงทรัมป์เป็นยังไงเรารู้อยู่แล้วไหม นะครับ กระทบไหม ไม่มีทรัมป์อเมริกาก็อยู่ได้ทรัมป์ตายไปวันนี้อเมริกาก็อยู่ได้ มีหรือไม่มีทรัมป์อเมริกาก็จะเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าทรัมป์มันทำให้ทั้งโลกมันผันผวน เพราะเขาไปยกเลิกกติกาที่ คนเขาตกลงกันมาเป็นระยะทำค้าขายกันมาอย่างดี นะครับ 20-30 ปีแล้วอเมริกาก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรเพราะอเมริกาก็ขายดอลลาร์ ทำนี่โง่มากเลยขายดอลลาร์อยู่ดีไม่เอาจะขายของก็การได้เปรียบดูการค้า คือเขาช่างไม่รู้การได้เปรียบของอเมริกาเลย ว่าทุกวันนี้ที่ผ่านมาอเมริกาก็คือพิมพ์ดอลลาร์ขาย แต่อเมริกาก็มีของดีเรื่องของ เทคโนโลยีนะครับในการผลิตทำให้สินค้ามันไม่ขาดแคลนในโลกใบนี้ นะครับแต่การเป็นเจ้าโลกของอเมริกาเนี่ยก็ทำให้อเมริกาที่ก็จะยอมจีนไม่ได้เพราะถ้าเราเป็นประเทศไทยเป็นเจ้าโลกเราก็ไม่ยอมให้ใครมามันก็เป็นเรื่องธรรมดาของโลกอยู่แล้ว มันไม่เห็นมีอะไรที่จะต้อง มาเกี่ยวข้องหุ้นนะฮะ ก็ไปตามทิศทางของพื้นฐาน ตามปัจจัยที่มากระทบหุ้นตามทฤษฎีของหุ้นทองคำก็ไปตามทฤษฎีของทองคำบิตคอยก็ไปตามทฤษฎีของบิตคอยของบิตคอย นะครับค่าเงินก็ไปตามทฤษฎีของค่าเงิน พี่ไม่เห็นว่านะพี่อยู่ในตลาดเงินมา40ปี ไม่ว่าใครจะมาไม่เห็นมีทฤษฎีมันจะเปลี่ยนเลยมันก็เป็นอยู่เหมือนเดิม นะครับที่แตกต่างก็คือ สื่อสารต่างๆนะ ทำให้คนนะครับ ฟังแต่ข่าวสารคิดว่าข่าวสารเนี่ยมันมามันจะกระทบนู่นนี่นั่นนะฮะ ก็ถามว่า ทำให้คนหลงไปหมดนะฮะว่าใครรู้ข่าวเร็วคนนั้นชนะไม่ใช่ มันไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวพี่บอกเลยว่าทุกคนหลงทางกันไปหมด นะครับคนที่ทำช่อง YouTube ก็ต้องการ นะครับ ต้องการคอนเทนต์บางทีเขาทำ YouTube ก็ไม่ได้เลือกที่จะให้คนมาออกว่าคนที่มาออกอ่ะเราไม่เคยตรวจสอบว่าเวลาเขาวิเคราะห์ไปมันถูกหรือมันผิด ระยะสั้นกลางยาว คนทำ YouTube ก็จะเชิญมาจะชอบคนที่มาแล้วก็มีวิวเยอะๆถูกไหมฮะ ก็ธรรมดาก็จะไม่ค่อยเชิญคนที่ พี่นี่ไม่ถึงถูกเชิญทุกช่อง แต่บางคนนะพี่ว่าน่าสนใจที่จะเชิญมาบ่อยๆผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ย ก็น่าจะเชิญมาบ่อยๆอาจารย์สุประชัยพานิชภักดิ์ ก็อยากจะรู้เรื่องต่างๆอันนี้ก็น่าเชิญมา แต่บางคนที่เคยเป็นอดีตแบงค์ชาติก็ไม่ควรเชิญมา ที่อยู่การเมืองอะไรเงี้ย ไม่ควรเชิญมานะครับเพราะก็ไม่เคยวิเคราะห์อะไรถูกเลย คนที่ไปพูดเพ้อเจ้อเรื่องสงครามอะไร ก็พูดมาตั้งนานแล้วก็ไม่เห็นสงครามมาเกิดสักที มันไม่มีประโยชน์ในการที่ใช้ในปัจจุบัน นะครับแต่พี่เข้าใจว่าถ้าพูดมาก็มีคนรู้เยอะ อันนี้พี่เข้าใจนะว่าใครทำหน้าที่อะไรแล้วต้องทำยังไง นะครับอันนี้พี่เข้าใจนะแต่พี่พูดให้ฟังนะว่า เพราะเราเป็นแบบนี้กัน นะ เราไม่เน้นเรื่องเนื้อหาสาระ เราเน้นเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงทำให้เกิดความเสี่ยงจากการฟัง เยอะมาก วันนี้พี่จะพยายามพูดให้มันเป็นสาระให้คนฟัง ได้ประโยชน์ ทุกครั้งที่พี่พูดพี่จะเน้นอยู่แล้ว โดยสไตล์พี่ก็ ไม่ตาม พิธีกรอยู่แล้วพี่จะพูดตามที่พี่เข้าใจ แต่ให้เกียรติพิธีกรนะครับแล้วก็จะตอบคำถามให้กระจ่างที่สุดตอนนี้ที่พี่พูดไปพี่บอกเลยว่า พี่พูดไปเนี่ยคนได้ยินเหมือนกันแต่เข้าใจไม่ตรงกัน เพราะฐานความรู้ไม่เท่ากัน ดังนั้นพี่จะพยายามพูดให้คนทุกกลุ่มเนี่ยเข้าใจ ตามความสามารถในการรับรู้ของเขา นะครับเอาเรื่องอะไรก่อน
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตเป็นในมุมของหุ้นไทยก่อนแล้วกันนะคะ ก็คือว่าก็ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยก็กังวลกับเรื่องของสงครามการค้า เพราะทุกคนก็มองว่าสงครามการค้าน่าจะเป็นตัวการหลักที่ทำให้หุ้นไทยมันร่วงในช่วงนี้ รวมถึงอาจจะเป็นปัจจัยหลักๆในช่วงที่ผ่านๆมาด้วยค่ะ ก็เลยอยากทราบว่าในมุมของอาจารย์มองว่าหุ้นไทยในตอนนี้เนี่ยค่ะ ยังมีโอกาสที่จะมีหวังอยู่ไหมคะ หรือว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามการค้าหรือเรื่องอื่นๆหุ้นไทยก็หมดหวังแล้วจริงๆหรือเปล่า ค่ะ
หุ้นไทยรอบนี้ลงมาจาก 1,700 ใช่ไหมครับ แล้วลงไป 1,270 ใช่ไหม มันมีเรื่องสงครามการค้าอย่างไร ยังไงก็เนี่ยก็คำตอบแล้ว ว่าหุ้นไทยลงมาไม่ใช่เพราะเรื่องสงครามการค้า จาก 1,700 ลงมาเมื่อ2 ปีที่แล้วแล้วลงไป 1,270 ทรัมป์ยังไม่มานะก็ไม่ได้มีเรื่องสงครามการค้าแล้วมันลงมาแสดงว่าเหตุที่หุ้นไทยลงอ่ะก็ไม่เกี่ยวกับสงครามการค้าอาฉลาดขึ้นไหม ก็ลำพังไม่มีสงครามการค้านะฮะหุ้นไทยก็ลงอยู่แล้วขึ้นไม่เป็นอยู่แล้ว ถ้าไม่มีวายุภักษ์มาหุ้นไทยจะขึ้นไหม ก็ไม่ขึ้นหุ้นไทยขึ้นเพราะวายุภักษ์ไหมก็หลังจากวายุภักษ์มาก็หุ้นไทยก็ลงมาที่เก่า ต่ำกว่าเดิมด้วย3 จุด แสดงว่าหุ้นไทยก็ไม่ได้ขึ้นเพราะวายุภักษ์ แสดงว่าไม่ใช่ฟันโฟอ่ะ ไม่ใช่เรื่องสงครามการค้าที่เป็นภาพที่เกิดณวันนี้ นะครับแต่สงครามการค้าเนี่ยอาจจะมีผลกระทบทางอ้อม แล้วทำให้เอฟเฟกต์ให้ตลาดหุ้นไทยลงมากกว่า ที่ไม่มีสงครามการค้า แต่ยังไงก็ลง แสดงว่าคุณต้องไปหาให้เจอว่าหุ้นไทยมันลงเพราะอะไร พี่ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เปรียบเทียบแล้วกันไทยกับจีน ตลาดหุ้นไทยตอนนี้ PE 18.1 จีนอยู่ประมาณ 10 นะครับ ธุรกิจในจีนกับไทยในพื้นฐานที่ไทยมีจีนมีธุรกิจที่ไทยมี นะครับแต่สิ่งที่จีนมีและดีก็คือเทค นะครับมี AI มีรถ EV มีของใหม่หมดเลยไทยไม่มี ไทยมีแต่ธุรกิจที่มีปัญหาในจีนตอนนี้ คล้ายๆกัน ธนาคารไม่มีปัญหาเหมือนกันแต่อย่างอื่นเหมือนกัน ไทย PE 18 คือ valuation จีน PE 10 จะซื้อหุ้นที่ไทยหรือซื้อที่จีน ก็จีนถูกกว่า 18 กับ 10 เอา 18 กับ 10 ไปคูณนะฮะถ้าเปรียบเทียบว่าไทยเท่ากับจีนแต่จีนเป็นต่อไทยนะที่ 10 นะเพราะมีธุรกิจสมัยใหม่ ที่เราพูดกัน AI มี EV มีอะไรนะฮะ เอาให้เท่ากันเลยว่าประเทศไทยเนี่ย นะครับไม่ต้องมีแบบที่จีนมีแต่ให้ PE 10 นะครับหุ้นไทยอยู่ที่700ถ้าเทียบกับจีน รู้สาเหตุยัง คนทั้งโลกเขาจะมาซื้อหุ้นไทยเหรอเขาก็บอกซื้อหุ้นจีนดีกว่า